ระวังอิซัคให้ดีฟานไดจ์เตือนหงส์ดวลนิวคาสเซิลนัดชิงไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะ อะไรยังไงเผยแล้วลิเวอร์พูลจะได้เงินรางวัลเท่าไหร่หากว่าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ได้ เฟเดริโก เคียซ่าโล่งอกแล้วเล่นไม่ครบเกณฑ์ก็ได้เหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกเช่นกัน อะไรยังไงหลุยส์ ดิอาซตั้งเป้าทำลายสถิติฟุตบอลพรีเมียร์ลีก
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งเฟอร์จิล ฟานไดจ์ประกันหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมในการดวลกับนิวคาสเซิลในศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศบอกได้เลยนะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแม้ว่าทัพหงส์แดงจะเพิ่งคว่ำนะฮะสาริกาดงในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะเมื่อพวกเขาได้อเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าคนสำคัญกลับสู่ทีมโดยลิเวอร์พูลขยายผลงานแบบไร้พ่ายได้อย่างต่อเนื่องเป็นเกมที่ 17 หลังไล่ทุบนิวคาสเซิลไป 2-0 อย่างไรก็ตามฟานไดจ์มองว่าแมตช์ดังกล่าวเนี่ยจะแตกต่างกับเกมที่สนามเวมบลีย์วันที่ 16 มีนาคมนี้ เนื่องจากว่าเกมชิงถ้วยใบเล็กเมืองผู้ดีเดอะแม็กพายจะได้อิซักกลับมาสู่ทีมอย่างแน่นอนโดยฟานไดจ์ได้กล่าวยกย่องหัวหอกชาวสวีดิชซึ่งคนนี้ซัดไปแล้วมากถึง 21 ประตูให้กับนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้แถมยังซัดใส่เดอะเรด 3 ลูกจากทั้งหมด 5 เกมที่ดวลกันว่าเกมนัดชิงนั้นมันแตกต่างกันเสมอและเราเองต้องระมัดระวังให้เป็นอย่างมากตอนที่พวกเขาครองเกมเรารู้ดีนะว่าอิซักเนี่ยเป็นกองหน้าที่เล่นได้เข้าฟอร์มที่สุดแล้วในเวลานี้ดังนั้นเมื่อคุณรู้ว่าเมื่อเขากลับมานั่นจะทำให้พวกเขามีขวัญกำลังใจที่ดียิ่งขึ้นแต่ฟังนะเกมนัดชิงก็คือนัดชิงและทุกคนก็อยากจะลงเล่นและก็โชว์ฟอร์มให้ดีในเกมนี้เมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องเตรียมตัวให้ดีเท่าที่สุดที่จะเป็นไปได้ก็เหมือนกับที่เราเตรียมตัวมาตลอดในเวลานี้สำหรับอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเราจะงัดฟอร์มเก่งของเราออกมาแต่ว่าการแน่นอนว่ารู้ดีนะว่ามันคงจะเป็นเกมที่ยากลำบาก ที่สนามเวมบลีย์ประการหลังชาวดัชคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายในครั้งนี้ อะไรยังไงสื่อเผยตัวเลขกลมๆที่หงแดงลิเวอร์พูลมีสิทธิ์จะได้รับนะฮะหากสามารถคว้าชัยชนะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้ได้โดยลิเวอร์พูลกำลังจะคว้าแชมป์ลีกอังกฤษสมัยที่ 20 เทียบเท่ากับสถิติใหม่และก็เงินรางวัลจากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่อาจจะสูงถึง 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,591 ล้านบาทโดยสโมสรเตรียมรับเงินรางวัลอย่างน้อย 56.4 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,436 ล้านบาทโดยเงินรางวัลลีกจะจัดสรรตามอันดับคะแนนรวมโดยแชมป์จะได้รับส่วนแบ่งสูงสุดในครั้งนี้หากรายได้ของพวกเขาเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลที่แล้วเงินรางวัลของพวกเขาอาจจะสูงถึง 62.3 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,690 ล้านบาท นอกจากนี้แล้วหงส์แดงจะได้รับเงินเพิ่มอีก 2 ล้านปอนด์หรือประมาณ 86 ล้านบาท จากไนกี้อันเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงการเป็นสปอนเซอร์ โดยตัวเลขอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 4 ล้านปอนด์หรือประมาณ 172 ล้านบาท หากพวกเขาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ ซึ่งหากพวกเขาได้แชมป์ยุโรป 2 สมัย ก็ถือเป็นการยุติความร่วมมือกันกับไนกี้อย่างเหมาะสม เนื่องจากว่าลิเวอร์พูลเตรียมจะเปลี่ยนไปใช้ Adidas ในฤดูกาลหน้า ด้วยข้อตกลงมูลค่า 60 ล้านปอนด์ต่อปีในครั้งนี้ อะไรยังไงเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมลิเวอร์พูลสบายใจได้หลังสื่อเจ้าดังยอมรับเลยนะว่าจะได้รับเหรียญรางวัลด้วยอย่างแน่นอน หากว่าหงแดงซิลแชมป์พรีเมียร์ลีกแม้จะลงเล่นไม่ถึง 5 นัดตามเกณฑ์ในครั้งนี้ก็ตามที โดยการนี้เคียซ่าย้ายจากจูเวนตุสมาล้มเหลวกับทางด้านของลิเวอร์พูลจากที่ลูซาโน สปาริตินะฮะ กุนซือทีมชาติอิตาลีให้สัมภาษณ์กับทางด้านของสื่อเมื่อไม่นานมานี้ เนื่องจากว่าทางด้านของอาร์เน่ สล็อตกุนซือชาวดัชเองนั้น ส่งเขาลงสนามเพียงน้อยนิด และก็ทำให้มีสิทธิ์นะฮะในการพลาดการถูกเรียกตัวไปติดธงในงวดหน้าในครั้งนี้ โดยถึงขนาดนี้เคียซ่าลงเล่นในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปเพียงแค่ 3 นัด จะทำให้เขานั้นพลาดได้เหรียญรางวัลเนื่องจากว่าตามกฎแล้วพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะมอบเหรียญ ให้กับนักเตะที่ลงสนามอย่างน้อย 5 นัดในครั้งนี้ โดยการนั้นก็ดีล่าสุดเมื่อวันที่ 1 มีนาคม This is Anfield เปิดเผยบอกว่าสตาร์ในวัย 27 ปีจะได้รับเหรียญรางวัลในครั้งนี้อย่างแน่นอน และจะส่งลงสนามไม่ครบตามเกณฑ์หากว่าเรดแม็กชีนประสบความสำเร็จนะ โดยก่อนหน้านี้ฮาร์วีย์ เอลเลียตพลาดได้เหรียญเช่นกันในช่วงซีซั่น 2019 และก็ 2020 เนื่องจากว่าลงสนามเพียงแค่ 2 เกม แต่ว่าสุดท้ายแล้วกองกลางอิงลิชก็ได้รับเหรียญภายในเช่นเดียวกันกับแอนดี้โคอาโบรนิเกอร์นายทวารที่ไม่ได้ลงสนามในช่วงซีซั่นนั้นเลย และแม้แต่เกมเดียวเนื่องจากว่ามีเหรียญเหลือเฟือกับการแจกจ่ายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยสื่อเจ้าดังกล่าวกล่าวนอกจากนี้แล้วนะฮะทางสื่อยังเสริมอีกนะว่าไม่เพียงแค่เคียซ่าเท่านั้น แต่ว่านักเตะรายอื่นๆอย่างท่านด้านของเจแดนเดนส์ที่ย้ายไปเล่นกับซันเดอร์แลนด์แบบยืมตัวในช่วงเดือนมกราคม และก็วินเทสราฟ ยารอส ผู้รักษาประตูมือ 3 จะได้เหรียญเช่นเดียวกันจากจำนวน 40 เหรียญที่เกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมอบให้กับทีมแชมป์นำไปแบ่งปันกันในครั้งนี้โดยนอกจากนี้แล้วทีมสตาฟของสล็อตทั้งซิสเก้ฮุนซอฟ จอห์นไฮดิงกา อารอนบริก ฟาเบียนออกเต้ โรเบนปีเตอร์ และก็คาราดิโอ ทัฟฟาเรล จะได้รับเหรียญแชมป์อย่างพร้อมหน้าพร้อมตาในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย อะไรยังไงงานนี้หลุยส์ ดิอาซแนวรุกของทางฝั่งลิเวอร์พูลกำลังมุ่งทำลายสถิติใหม่ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเขายังคงมีเป้าหมายเพียงแค่ 19 ประตูที่จะทำลายสถิติเหนือกว่าผลงานของฮวนปาโบอันเชลผู้เป็นนักเตะโคลอมเบียที่ทำประตูในลีกอังกฤษได้มากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โดยดิอาซเองกำลังพยายามที่จะจารึกชื่อของเขาลงในหน้าประวัติศาสตร์ขณะที่ลิเวอร์พูลกำลังเข้าใกล้กับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยเหลือเพียงแค่การแข่งขันอีกเพียงแค่ 10 นัดภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมนะฮะอาร์เน่ สล็อต ได้กลายเป็นทีมที่มีโอกาสในการคว้าแชมป์โดยการปรับตัวที่รวดเร็วของผู้เล่นในการเล่นตามสไตล์ใหม่ของโค้ชซึ่งทีมแดงเองยังคงมีการแข่งขันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็คาราบาวคัพในครั้งนี้อยู่ด้วยนะตั้งแต่เข้าร่วมลิเวอร์พูลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ปีกชาวโคลอมเบียก็ได้ทำประตูไปแล้วมากถึง 37 ประตูจากทั้งหมด 136 เกมโดยที่ในฤดูกาลนี้เขาทำไปแล้วมากถึง 13 ประตูจากทั้งหมด 38 นัดเพื่อที่จะทำลายสถิติของฮวนปาโบอันเชลที่ทำได้ 44 ประตูในช่วงเวลาที่อยู่กับอาร์เซนอลวิลล่าโดยดิอาซเนี่ยอาจจะต้องจำเป็นอีกประมาณ 19 ประตูนะฮะขณะที่ผู้เล่นโคลอมเบียที่น่าจดจำรายอื่นๆในพรีเมียร์ลีกได้แก่แฮมิลตันวิริคาชที่ทำไปมากถึง 31 ประตู และก็ฮูโก้โรดาเทกาที่ทำไปแล้วมากถึง 29 ประตู ขณะที่ดิอาซปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 4 ของผู้ทำประตูในโคลอมเบียในลีกอังกฤษโดยจำนวนประตูอยู่ที่ 25 ประตูในครั้งนี้ซึ่งลิเวอร์พูลเองนั้นก็กำลังอยู่อย่างในเส้นทางที่ใกล้จะสิ้นสุดการรอคอยในการที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันของพวกเขาและก็ทีมคู่แข่งที่ใกล้เคียงกันที่สุดตามการรายงานของทีมของอาร์เน่ สล็อตที่มีแต้มเหนืออาร์เซนอลอยู่มากถึง 13 แต้มทำพวกเขานั้นอยู่ในสถานะที่ดีในการคว้าแชมป์ก่อนที่ฤดูกาลจะจบลงหากพวกเขายังคงนำหน้าพวกเขาอาจจะได้รับการสถาปนาเป็นแชมป์โดยเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ 4 นัดโดยจะมีเกมสำคัญกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันที่ 26 เมษายน อย่างไรก็ตามนะฮะยังมีกรณีของลิเวอร์พูลอาจจะต้องรอคอยนานกว่าการเฉลิมฉลองศักราชของแชมป์หากว่าอาร์เซนอลสามารถคว้าชัยในเกมที่เหลือและก็เสมอกับเกมถัดไปลิเวอร์พูลอาจจะต้องรอจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมเมื่อพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับเชลซีเพื่อให้มั่นใจทางคณิตศาสตร์ว่าจะคว้าแชมป์จริงๆในครั้งนี้ เชลรี่อองลีอดีตกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสผันตัวเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลเชื่อว่าลิเวอร์พูลทางด้านของจ่าฝูงแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะคว้าแชมป์นะฮะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล นี้มาครองแม้ว่าในเกมรอบ 16 ทีมสุดท้ายจะต้องมาเจอกับทีมแข็งอย่างทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงในครั้งนี้ก็ตามทีนะ โดยลิเวอร์พูลที่จบโปรแกรมรอบลีกเฟสด้วยการเป็นจ่าฝูง ถูกจับมาเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงทีมจ่าฝูงของลีกเอิงฝรั่งเศส ที่ผ่านการเพลย์ออฟเอาชนะบรัสทีมร่วมลีกมาได้ โดยองรีได้กล่าวบอกว่ามันยังคงเปิดกว้างอยู่นะ แต่ลิเวอร์พูลคือทีมที่คุณสามารถพูดได้เลยนะว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอที่สุดทั้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมคิดว่าพวกเขาเองนั้นจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย นัดแรกในวันพุธที่ 5 มีนาคมในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันสุขครับ